สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทดลองเครื่องก่อนส่ง มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างของ New Wave หกหกแปดแปด ไอ โฉมใหม่นะครับ กำลังอัดดีกว่าเดิมนะครับ แถมน้ำมันออโตลุป นะครับ คู่มือเขา ขับเครื่องบาร์ก็จะเป็นบาร์ของ New Wave นะครับ โซ OREGON นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ โอเคครับ ก่อนส่งต้องเทสก่อนส่งทุกตัวนะครับ